สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่กันตรีจะพามาชมสูตรการดึงยอดมะม่วง ดึงช่อมะม่วงนะคะ ดึงช่อมะม่วงหรือ ดึงดอกมะม่วงออกนอกฤดูกาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสารไทโอยูเรียนะคะ ไทโอยูเรียนะคะ ช่วยกระตุ้นให้ เกิดการแตกดอกนะคะ ให้มีดอกขึ้นมา แล้วอันนี้ปุ๋ย โพแทสเซียมไนเตรตนะคะ 13 0 46 นะคะ จะเน้นตัวหลังมากคือช่วยในการติดลูกนะคะ ติดลูกติดผลนะเพื่อนๆเนาะ หรือโพแทสเซียมไนเตรตนะคะ อันนี้เราจะใช้ ถุงเนี้ย1กิโลต่อน้ำ200 ลิตรนะคะ เราจะฉีดถังใหญ่เลย ถังสีฟ้าถังใหญ่เลยถัง200 ลิตรนะคะ อันนี้ไทโอยูเรีย1กิโล แล้วก็ โพแทสเซียมไนเตรต1กิโลนะคะ แล้ววันนี้เราจะใส่สาหร่ายนะคะ เขาเรียกว่าสาหร่ายนะคะ ตัวนี้จะช่วยในการกระตุ้นให้การแตกดอกนะคะ การออกดอกนะเพื่อนๆ แล้วถ้ามีลูกก็จะทำให้ลูกติดดีนะ อันนี้เป็นสาหร่ายนะคะ สาหร่าย เห็นไหมคะ ช่วยในการแตกตายอดและแตกตาดอก ช่วยสร้างรากนะเพื่อนๆนะคะ ผักต่างๆเป็นส้มเป็นผลไม้ ช่วยแตกตายอดก็คือช่วยสร้างดอกใหม่นะตัวนี้นะ เพื่อนๆนะคะ แล้วอันนี้เป็น อาบาแมกนะ คือยาฆ่าแมลงเราต้องใส่ไปด้วยนะช่วงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาฉีดพ่นมะม่วงนะเพื่อนๆ มะม่วงออกนอกฤดู ใช้สูตรนี้เลย วันนี้จะพ่นประมาณ5ถังนะเพื่อนๆเนาะ5ถังก็ใช้ไทโอ1กิโล อันนี้1กิโลนะคะเนาะ วันนี้เราจะมาพ่น จะมาดึงช่อมะม่วงให้ออกนอกฤดูนะคะเพื่อนๆนะช่วงนี้ก็ยังดึงได้อยู่นะคะ ใช้ตัวนี้นะคะช่วยเพิ่มในการแตกยอดนะคะ แตกยอด ค่ะวันนี้เราก็ มาดึง ช่อมะม่วงออกนอกฤดูกันนะคะ เพื่อนๆก็ลองใช้ดูเนาะ ลองใช้ดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ลักษณะยอดแบบไหนที่เราจะดึงนะคะ ยอดมะม่วงมันมีหลายอย่าง มีตั้งแต่ยอดอ่อนยอดแก่นะคะ เพื่อนๆวันนี้เรา จะมาดึงนะคะ จะมาดึงช่อมะม่วงให้ออก เพราะว่าถ้าเราออกนอกฤดูเนี่ยจะช่วยในการเพิ่มผลผลิต ก็คือช่วย ราคานะคะ ราคาก็ยังดีอยู่นะคะ ถ้าเป็นมะม่วงนอกฤดู ถ้าในฤดูนั้นราคาก็จะถูกหน่อยนะเพื่อนๆ ก็เลยมาดึงมะม่วงออกนอกฤดูนะคะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะอันนี้ไม่ได้มาโฆษณานะเพื่อนๆได้ใช้จริงๆนะคะ ใช้ตัวนี้จริงๆนะคะ